ทุกคนในโลกนี้ ไม่มีใคร ที่จะสามารถหนีกรรมของตัวไปได้ ถ้าหมดกิเลสจึงจะหมดกรรม เมื่อหมดกรรมแล้ว ก็ไม่มีวิบาก และการที่จะไม่ให้ผลของบาปได้ช่อง เราก็ต้องหมั่นเติมบุญในตัวให้มากๆอย่ารอคอยความพร้อม อย่ารอเวลาหรืออารมณ์ แต่ให้ทุ่มเทสร้างบารมี ให้เต็มที่ ทำทานรักษาศีล และเจริญภาวนา ไม่ขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียว เมื่อใจของเราอัดแน่นไปด้วยพลังบุญ ซึ่งเป็นธาตุที่บริสุทธิ์ อกุศลก็จะไม่มีโอกาสได้ช่อง ยิ่งถ้าหาก เรารักษาใจให้ใสๆให้ใจอยู่กับพระในตัวอย่างนี้บุญจะส่งผลก่อน บาปก็จะไม่ได้ช่อง และตามไม่ทัน อยากให้บุญ ส่งผลเร็ว ส่งผลไปทุกชาติ ก็ต้องหาโอกาสทำความบริสุทธิ์ผ่องใส ให้เกิดขึ้น ในจิตใจให้ได้ทุกวันกันนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในขุททกนิกาย ธรรมบท ความว่า อกักกสังวิญญาปนิง หิรังสัจจังอุทิระเย ยายนาพิสเชกันจิตมหังพรมิพรหมนัง ผู้ใด พึงกล่าวถ้อยคำอันไม่ระคายหู อันให้รู้กันได้เป็นคำจริง เป็นเหตุไม่ทำใครๆให้ขัดใจ เราเรียกผู้นั้นว่าเป็นพราหมณ์ ผู้ที่ได้ชื่อว่าพราหมณ์หรือผู้ประเสริฐนั้น ต้องมีถ้อยคำที่ประเสริฐ เป็นถ้อยคำของชนชั้นสูง คือ พูดจาไพเราะสนอโสต ไม่ใช้วาจาเป็นหอกเป็นดาบ ทิ่มแทงใจคนอื่น ไม่พูดให้คนอื่นขุ่นเคืองใจ จนกลายเป็นความแค้น แต่ก็ต้องเป็นคำจริงด้วยนะจ๊ะ ซึ่งก็รวมไปถึง เป็นถ้อยคำสุภาพ ไม่เป็นคำหยาบ คำด่า คำประชดประชัน คำเสียดสี กระทบกระเทียบแดกดัน คำหยาบนั้นฟังก็ระคายหู แค่คิดถึงก็ระคายใจ ที่ผ่านมา พอเราได้เข้าใจลักษณะ ของมุสาวาท รวมไปถึงคุณและโทษ ของการรักษาศีลกันเป็นอย่างดีแล้ว วันนี้หลวงพ่อมีตัวอย่างของคำพูด ที่ดูเหมือนเป็นคำหยาบ ใครฟังแล้วก็เคืองใจ แต่พระบรมศาสดา กลับตรัสว่าไม่เป็นผรุสวาทะ ผู้ฟังก็ไม่ควรเก็บเอามาเป็นอารมณ์ เพราะเป็นคำพูดติดปากมาข้ามชาติของบุคคลนั้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เรามาติดตามรับฟังกันเลยนะจ๊ะ ในยุคสมัยของพระปัทมุตตระพุทธเจ้า มีกุลบุตรคนหนึ่ง ในกรุงหงสาวดี ขณะไปฟังธรรมที่วัด ได้เห็นพระบรมศาสดา ทรงสถาปนา ภิกษุรูปหนึ่งไว้ ในตำแหน่งเป็นที่รัก เป็นที่ชอบใจของเทวดาทั้งหลาย จึงปรารถนาตามแหน่งนั้น และก็มุ่งมั่นสั่งสมบุญในทุกรูปแบบ แม้จะทำบุญเอาไว้หลายอย่าง แต่ความปรารถนาเพียงหนึ่งเดียวของท่าน ไม่เคยเปลี่ยนไป แต่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในเทวโลก และมนุษยโลก เรื่อยมา พอมาถึงยุคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ท่านมาบังเกิดในครอบครัว พราหมณ์ในกรุงสาวัตถี มีนามว่า ปิลินทวัชชะ ต่อมาท่านได้ฟังธรรมจาก พระบรมศาสดา จึงเกิดศรัทธา ออกบวชเป็นภิกษุ ตั้งใจเจริญสมาธิภาวนา อยู่ไม่นานก็ได้บรรลุพระอรหัตผล ตามปกติแล้ว เมื่อท่านพูดจากับใคร ไม่ว่าจะเป็นญาติโยม หรือกระทั่งเพื่อนสหธรรมิกด้วยกัน ท่านมักจะใช้คำร้องเรียกว่าเจ้าถอย ภิกษุปุถุชนฟังแล้วก็ไม่ชอบใจ จึงไปกราบทูลพระพุทธองค์ว่า พระพุทธเจ้าค่ะ ธรรมดา พระอริยะ ไม่กล่าวคำหยาบ แต่ทำไมท่านปิลินทวัชชะ จึงพูดจาหยาบคายพระเจ้าค่ะ พระบรมศาสดาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธออย่ากล่าวโทษปิลินทวัชชะเลย วัชชะนั้นไม่ได้มีโทสะคิดร้าย ต่อพวกเธอ วัชชะไม่ได้ร้องเรียกพวกเธอด้วยวาทะว่าคนถ่อย เพียงแต่คำพูดนี้ ติดปากมาห้าร้อยชาติ เพราะเกิดในตระกูลพราหมณ์ บัดนี้วัชชะเป็นพระขีณาสพแล้ว ไม่มีจิตคิดร้ายต่อใครๆพวกเธออย่าได้ถือสา ในถ้อยคำของวัชชะเลย จริงอยู่ ถ้อยคำของพระอริยะทั้งหลาย แม้ใจหยาบอยู่บ้างก็ชื่อว่าบริสุทธิ์แท้ เพราะเจตนาไม่หยาบ ไม่เป็นบาปแม้แต่น้อย ครั้นภิกษุสงฆ์ ได้รับคำชี้แจงจากพระบรมศาสดาแล้ว ตั้งแต่นั้นมา ก็ไม่ใส่ใจในคำพูดของท่านอีกเลย ท่านปิลินทวัชชะนี้นะจ๊ะ ท่านมีประวัติการสร้างบารมี ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือ ก่อนหน้าที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราจะอุบัติขึ้น พระเถระ ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ทรงให้มหาชนตั้งอยู่ในศีลห้า ไม่มีการดื่มน้ำเมา ทุกคนมีสติสัมปชัญญะ ครบถ้วนบริบูรณ์ พระองค์ทรงแนะนำให้มหาชน ทำกุศลจนตลอดชีวิต ทำให้มนุษย์ในยุคนั้น ไปเกิดในสวรรค์กันมากมาย แม้ตัวท่านเองก็ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ เสวยทิพยสมบัติเป็นเวลายาวนาน ครั้นมาถึงสมัยพุทธกาล เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ และสามารถ ทำพระนิพพานให้แจ้งได้แล้ว เหล่าเทวดาที่บังเกิดในสวรรค์ทั้งหกชั้น ซึ่งเคยเป็นบริวารของท่าน ตรวจดูสมบัติของตัวเองในเทวโลก ก็ปลื้มใจว่า ทิพยสมบัติที่ได้มาทั้งหมดนี้ เพราะอาศัยพระเจ้าจักรพรรดิ ยิ่งรู้ว่า ขณะนี้เนี่ย พระเจ้าจักรพรรดิผู้เคยเป็นเหนือหัว บัดนี้ได้มาบังเกิดเป็นมนุษย์ และได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ยิ่งปลื้มปิติยินดี ได้มาลงจากเทวโลก มานมัสการพระเถระ ทั้งเช้าทั้งเย็น เป็นประจำทุกวันไม่เคยขาด ฉะนั้นต่อมา ท่านจะได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดา ว่าเป็นยอดของเหล่าภิกษุ ผู้เป็นที่รักที่ชอบใจของเทวดาทั้งหลาย วันหนึ่ง พระเถระ เข้าไปบิณฑบาตในเมืองราชคฤห์ ได้พบกับชายคนหนึ่ง กำลังนำดีปรี เต็มถาดเข้าไปในเมือง จึงถามว่า เจ้าถอย ในภาชนะของแกน่ะมีอะไร ชายคนนี้คิดว่าสมณะรูปนี้ กล่าวคำหยาบกับเราแต่เช้า แล้วก็ควรกล่าวคำที่เหมาะสมแก่สมณะรูปนี้บ้าง จึงตอบว่า ในภาชนะของผมก็มีขี้หนูสิท่าน พระเถระก็พูดว่า มันก็ต้องเป็นอย่างที่เจ้าว่านั่นแหละ พอพระเถระเดินคล้อยหลัง ดีปลีก็กลายเป็นขี้หนูไปหมด ชายคนนั้นตกใจมาก แต่ยังไม่มั่นใจว่า ดีปลีเหล่านี้ กลายเป็นขี้หนูจริงหรือเปล่า ลองเอามือบี้ดู ก็รู้ว่าเป็นขี้หนูจริงๆ จึงตกใจและก็เสียใจมาก และทำให้พลอยคิดถึงดีปรี ที่มีอยู่เต็มเกวียนว่า ดีปรีเป็นขี้หนูเฉพาะในถาดนี้ หรือว่าในเกวียนก็เป็นขี้หนูด้วย เขาได้วิ่งไปตรวจดูก็พบว่า ดีปรีในเกวียนทั้งหมดก็เป็นอย่างที่คิด จึงคิดทบทวนดูว่า นี่คงไม่ใช่การกระทำของใครอื่น ต้องเป็นการกระทำของภิกษุรูปนั้นแน่ ทำให้ดีปรีของเราต้องกลายเป็นขี้หนูทั้งหมด จึงออกตามหาพระเถระตามสถานที่ต่างๆเดินตามหาทั้งวันก็ไม่พบ กระทั่งมีอุบาสกท่านหนึ่งเข้าไปถาม จึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง และก็ได้บอกลักษณะหน้าตาและกริยาท่าทาง รวมไปถึงคำพูดอันเป็นเอกลักษณ์ของพระเถระให้อุบาสกฟัง เมื่ออุบาสกฟังจบ ก็สรุปได้ทันทีว่า พระเถระที่ชายคนนี้เจอ ต้องเป็นพระปิลินทวัชชะเถระอย่างแน่นอน ด้วยความสงสารยังปลอบใจว่า อย่ากังวลไปเลย พระเถระรูปนี้ เป็นผู้เปี่ยมไปด้วยเมตตา ไม่เคยคิดประทุษร้ายใครหรอก เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ให้ท่านนำดีปรี ที่กลายเป็นขี้หนูทั้งหมด ไปยืนข้างหน้าพระเถระ เมื่อพระเถระกล่าวว่านั่นอะไรล่ะ ก็จงบอกว่าดีปรี หากพระเถระกล่าวอย่างไรก็จะเป็นอย่างที่ท่านพูดทุกอย่าง เพราะท่านเป็นผู้มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ ชายนั้นก็ดีใจมากที่ตัวเอง พอจะมีความหวังอยู่บ้าง จึงรีบออกตามหา เมื่อพบพระเถระแล้ว ก็ทำตามที่อุบาสกแนะนำทุกอย่าง จึงได้ดีปลีกลับมาดังเดิม ทำให้เขาดีใจเป็นอย่างมาก จึงก้มลงกราบ ขอขมาโทษ ที่ได้กล่าวล่วงเกินเพราะความไม่รู้ จากนั้นก็ขอยึดพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต นี่ก็คือตัวอย่างของคำหยาบ ที่ไม่ควรถือเอาเป็นประมาณ ไม่ควรใส่ใจ เพราะใจของพระอรหันต์นั้น สะอาดบริสุทธิ์ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ มีความผ่องใสเป็นปกติ ท่านเป็นผู้ละบุญและบาปได้แล้ว สิ่งที่ท่านพูด เป็นเพียงความเคยชินที่ติดมาข้ามชาติ แม้การกระทำและรูปลักษณ์ภายนอก อาจไม่สมบูรณ์อยู่บ้าง แต่ก็ไม่ถึงกับทำให้ใครเสียหาย นี่ก็เป็นเรื่องของพระอรหันต์ ที่เราควรศึกษาเอาไว้นะจ๊ะ ทีนี้ สำหรับพวกเราผู้กำลังสร้างบารมีกันอยู่นี้ เป้าหมายปลายทางยังยาวไกล ถ้อยคำใดที่สามารถ ยกใจผู้ฟังให้สูงขึ้น และสามารถโน้มน้าวใจเขา ให้เข้าสู่กระแสธรรม ต้องรู้จักสรรหามาพูด จิตใจที่งดงามอย่างเดียวยังไม่พอ ต้องมีปิยวาจา มีวาจาเป็นสุภาษิต เพื่อพิชิตใจผู้ฟัง ให้เขาเต็มใจ ที่จะมาประพฤติปฏิบัติธรรม มาเข้าถึงพระธรรมกาย จะได้ช่วยกัน นำพามนุษยชาติ ให้หลุดพ้นจากทุกข์ในสังสารวัฏ ไปสู่ที่สุดแห่งธรรมกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญ มาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์